เดินทางทางจิตวิญญาณของทุกคนไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองต่อความท้าทายที่ยากลำบากหรือโอกาสที่ยกระดับนั้นไม่เหมือนใคร อย่างไรก็ตามเรื่องนี้การเดินทางทางวิญญาณหลายครั้งจะใช้เครื่องมือที่คล้ายกันหรือไปตามเส้นทางที่คล้ายคลึงกัน 1. จำไว้ว่าแม้ว่าคำแนะนำจากผู้อื่นจะเป็นประโยชน์ แต่ก็ไม่มีใครบอกคุณได้ว่าการเดินทางของคุณควรจะไปอย่างไรหรือควรไปในทิศทางใด ท้ายที่สุดคุณต้องรับผิดชอบต่อทิศทางการเดินทางของคุณ ไม่มีศาสนาใดผูกขาดความจริงหากศาสนาหรือสาวกเริ่มควบคุมหรือทำให้คุณหวาดกลัวให้ลองสำรองข้อมูลและปรึกษาแหล่งข้อมูลอื่น จดบันทึกความคิดและความรู้สึกของคุณ แม้ว่านี่อาจดูเหมือนเป็นการวางแผนล่วงหน้า แต่การเดินทางของคุณก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว เก็บความคิดความรู้สึกความกลัวและความคาดหวังของคุณไว้ บันทึกความคิดของคุณเกี่ยวกับชีวิตประจำวันและความคิดระยะยาวของคุณ ทุกสัปดาห์อ่านรายการของคุณและพิจารณาความสำเร็จ